ในอำเภอเล็กๆ แห่งหนึ่งของจังหวัดสุพรรณบุรี มีทุ่งนากว้างไกลสุดลูกหูลูกตา ที่ผู้เฒ่าผู้แก่เรียกขานกันว่า ทุ่งยี่หวา เป็นพื้นที่ดินดี น้ำอุดม พืชผลเติบโตงอกงาม แต่กลับมีเรื่องลี้ลับที่ไม่มีใครกล้าเอ่ยถึงตรงๆ นั่นคือ หุ่นฟางผีที่ยืนอยู่โดดเดี่ยวกลางทุ่งมาเกินกว่า100 ปี หุ่นตัวนั้นแตกต่างจากหุ่นไล่กาทั่วไป มันสูงกว่าคนปกติ แขนยาวผิดรูป มีหมวกใบลานใบเก่าๆ ปิดหน้าที่ไม่เคยมีใครกล้าเปิดดู ชาวบ้านเชื่อกันว่ามันไม่ใช่หุ่นธรรมดา แต่มันคือของต้องสาปที่ถูกผูกไว้กับคำสัญญา และคำสาป ย้อนกลับไปเมื่อราวรัชกาลที่ 5 ตำบลนี้เคยมีนายฮ้อยผู้หนึ่งชื่อว่าขุนเสือเรือง เขาเป็นเศรษฐีผู้ครอบครองที่นาหลายพันไร่ และมีแรงงานข้าทาสบริวารจำนวนมาก แต่ขึ้นชื่อว่าโหดเหี้ยม ไร้เมตตา โดยเฉพาะกับนายคำ ชายหนุ่มผู้ซื่อสัตย์ที่ทำงานให้เขามากว่า 10 ปี นายคำมีภรรยาชื่อแม่แสง หญิงสาวหน้าตาเรียบง่าย มีใจใฝ่ธรรมะ วันหนึ่งขุนเสือเรืองกลับหลงใหลในแม่แสง จึงวางแผนใส่ร้ายนายคำว่าขโมยข้าวเปลือก แล้วสั่งให้จับไปฝังทั้งเป็นกลางทุ่งนา พร้อมบังคับให้แม่แสงแต่งงานกับตนภายใน 3 วัน คืนก่อนวันแต่งงาน แม่แสงผูกคอตายใต้ต้นยี่หวากลางทุ่ง และในเช้าวันรุ่งขึ้น หุ่นฟางสูงใหญ่ตัวหนึ่งก็ปรากฏขึ้นตรงบริเวณที่นายคำถูกฝัง ไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นคนปักมันไว้ ไม่มีใครเห็นร่องรอยของมนุษย์ แต่มีรอยตีนเปล่าและโคลนขนาดใหญ่ลากยาวไปรอบทุ่งเหมือนมีบางสิ่งเฝ้าอยู่ หลังเหตุการณ์นั้น ขุนเสือเรืองเริ่มพบเจอเรื่องประหลาด เสียงฝีเท้าดังรอบเรือนยามค่ำคืน ข้าวในยุ้งฉางเน่าทั้งที่เพิ่งเกี่ยว หรือลูกจ้างคนสนิทหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ที่สุดเขาก็หายตัวไปในคืนหนึ่ง พร้อมกับเสียงร้องโหยหวนที่ดังก้องไปทั้งทุ่ง และไม่มีใครพบศพของเขาอีกเลย ชาวบ้านพากันตั้งศาลไม้เล็กๆ ใกล้หุ่นฟาง และทุกปีในวันพระใหญ่ จะมีคนนำข้าวสุก น้ำเปล่า และดอกไม้มาวางไว้ใต้หุ่น พร้อมจุดธูปหนึ่งดอกเท่านั้น เพราะมีคำบอกเล่ากันว่า ห้ามจุดธูปเกินหนึ่งดอกเด็ดขาด เพราะมันจะปลุกผีเฝ้าให้ตื่น สิ่งที่น่าขนลุกคือ หุ่นฟางตัวนั้นยังอยู่จนถึงทุกวันนี้ ทั้งที่โดนฝนมาหลายชั่วอายุคน ฟางไม่ผุพัง เสาไม่ล้ม แม้จะมีคนเคยพยายามเผาทิ้ง แต่มันกลับไม่ติด เด็กๆ ในหมู่บ้านเล่าว่า หากเดินผ่านทุ่งยี่หวายามใกล้พลบค่ำ อย่าทักหุ่นฟาง อย่าหัวเราะเยาะ และอย่าชี้มือไปที่มัน เพราะมันอาจจำหน้าเจ้าไว้แล้วมาเยี่ยมในความฝัน มีคนเคยฝันว่าหุ่นนั้นเดินได้ แขนยาวลากพื้น ตาใต้หมวกเปล่งแสงแดง และเสียงที่มันพูดกับคนในฝันคือ คนที่พรากของของข้าไป ต้องคืนให้ครบ ช่วยกดติดตามช่องเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ กันด้วยนะครับ